สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เป็นการเรียนรู้ครั้งที่ สิบเจ็ด เรื่องความสัมพันธ์กับต่างประเทศในสมัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงธนบุรี สมัยกรุงศรีอยุธยา
ภูมิสถานที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยา มีแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี แม่น้ำป่าสัก ไหลมารวมกันเป็นลำน้ำใหญ่ ไหลออกปากอ่าวเช่นนี้ ทำให้พระนครแห่งนี้เป็นศูนย์กลางของความเจริญมั่งคั่ง เป็นที่รู้จักในฐานะเมืองท่าการค้านานาชาติ เพราะมีปัจจัยที่พร้อมมูล คือทรัพยากร ซึ่งมีอยู่อุดมสมบูรณ์ในหัวเมืองภายใน ถูกลำเลียงมาตามลำน้ำสายต่างๆ มาอย่างที่ตลาดในพระนคร ส่วนเรือสินค้าจากนานาชาติก็ขึ้นล่องผ่านปากน้ำเจ้าพระยา เข้ามาถึงตลาดที่บางกระจะ หน้าป้อมเพชร ป้อมรักษาพระนครด้านทิศใต้ได้โดยสะดวก หลักฐานที่พบจากกรุพระปรางวัดราชบูรณะ ทั้งเครื่องราชูปโภค พระพุทธรูป พระพิมพ์จำนวนมากมาย นอกจากแสดงถึงความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจแล้ว ภาพจิตรกรรมรูปชาวจีน เหรียญทองคำจารึก พระนามสุลต่านไซนุนอาบิดีน เป็นสิ่งอธิบายถึงการพระราชมัยตรี และการค้าขายกับจีน และแขกมาแต่แรกสถาปนาพระนคร ชุมชนชาวต่างชาติที่เข้ามาติดต่อค้าขาย ได้รับอนุญาตให้อยู่อาศัยรวมกัน ตามถิ่นย่านเป็นพวกเป็นหมู่ ตั้งถิ่นฐานถาวรบ้าง เข้ามาเป็นครั้งเป็นคราวบ้าง เช่น ชุมชนแขก อยู่ในกำกับดูแลของกรมท่าขวา ส่วนชุมชนชาวจีน ตั้งถิ่นฐานอยู่ทั้งด้านตะวันออกของพระนคร ถึงย่านวัดพนัญเชิง และปากคลองสวนพลูได้รับสิทธิพิเศษให้ตั้งย่านการค้าในพระนคร อยู่ในกำกับของกรมท่าซ้าย หมู่บ้านของชาวญี่ปุ่นติดต่อค้าขายกันมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรริวกิว เป็นชุมชนที่เจริญเฟื่องฟูมาก บางปีมีเรือสำเภาเข้ามาอยู่อยุธยาถึง ห้าสิบหก ลำ และมีประชากรมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย คน ตรงข้ามกับบ้านญี่ปุ่นคือ บ้านโปรตุเกส ชาวตะวันตกชาติแรกที่เข้ามาถึงกรุงศรีอยุธยาได้อยู่ตลอดมาจนถึงเสียกรุง จึงเคลื่อนย้ายมาที่กรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ ตอนเหนือของหมู่บ้านญี่ปุ่นคือบ้านฮอลันดา เป็นสถานีการค้าขนาดใหญ่ของบริษัท Dutch East India หรือ วี โอ ซี เป็นสถานีการค้าขนาดใหญ่กว่าทุกชาติ บ้านอังกฤษมีที่ตั้งโรงคลังสินค้าของบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษคือ British East India Company บ้านฝรั่งเศสอยู่ริมฝั่งเจ้าพระยานอกเกาะเมืองใกล้ปากคลองตะเคียน ยังเป็นที่ตั้งชุมชนคาทอลิก มีบาทหลวงและสังฆราชคณะเยซูอิตเผยแผ่คริสตศาสนาด้วย ชนชาติจากบ้านเมืองใกล้เคียง เช่น ลาว มอญ เขมร พม่า ชาวเวียดหรือยวน เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร และเป็นเชลยศึก ได้ตั้งบ้านเรือนรวมกับชาวอยุธยา ประกอบอาชีพตามความชำนาญของตน พ่อค้านานาชาติที่เข้ามาอย่างคับคั่งนี้ มีความพรรณนาอยู่ในคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมตอนหนึ่งว่า ฤดูลมสำเภาหรือลมมรสุมพัดเข้ามาในกรุง เป็นมรสุมเทศกาลพวกลูกค้าพาณิชย์สำเภาจีน และลูกค้าแขกสลุก ลูกค้าฝรั่งกำปั่น ลูกค้าแขกกุศราช และพวกลูกค้าแขกสุรัต แขกชวามาลายู แขกเทศ ฝรั่งเศส ฝรั่งโลสง โปรตุเกส วิลันดา อิสปันยอล อังกฤษ และฝรั่งดำเมืองลางกูนีแขกเกาะ ขนสินค้าขึ้นมาไว้บนตึกห้างในกำแพงพระนครกรุงศรีอยุธยา ตามที่ของตนซื้อและเช่าต่างๆกัน เปิดร้านห้างตึกขายของตามเพศตามภาษา นับเป็นภาพสะท้อนความรุ่งเรืองของอยุธยา เมืองท่าการค้านานาชาติ เมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนที่เด่นชัดยิ่ง
สมัยกรุงธนบุรี
ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเรานั้น มีหลายยุคหลายสมัย ตามพระราชพงศาวดารนั้น กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร เดิมมีชื่อว่า เมืองบางกอกเป็นเมืองที่เคยเป็นตลาดการค้าขนาดใหญ่ และมีความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ภายหลังจากการที่กรุงศรีอยุธยาล่มสลายเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงสถาปนากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรแห่งนี้เป็นราชธานีแห่งใหม่ พระมหากรุณาธิคุณอันเป็นที่ประจักษ์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชคือ การสถาปนาศูนย์กลางของอำนาจ ราชอาณาจักรไทยขึ้นสืบต่อจากการที่กรุงศรีอยุธยานั้นถูกพม่าทำลายจนพินาศ และกลายเป็นหลักแหล่งอันมั่นคงที่เป็นรากฐานให้กรุงเทพมหานครได้เติบโตตามมาจนอายุ สองร้อย กว่าปีในปัจจุบัน ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียเลือดเนื้อ อันเกิดจากความรักชาติและความเสียสละของพระเจ้าตากอย่างแท้จริง ดังนั้นคงไม่ใช่เรื่องที่พูดกันแต่ว่าท่านนั้นเป็นผู้กอบกู้เอกราช เพราะพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่นอกเหนือจากนั้นคือ พระราชปณิธานและวีรกรรมอันมุ่งมั่นที่ท่านนั้นสร้างชาติบ้านเมืองให้กลับมายืนหยัดแทนกรุงศรีอยุธยาได้อีกครั้ง ภายหลังจากที่ทรงปราบดาภิเษก พระราชกรณียกิจสำคัญลำดับแรกของพระองค์คือ การสร้างชาติบ้านเมืองให้เป็นปึกแผ่น แต่การกอบกู้ชาติบ้านเมืองของพระองค์ในระยะแรกเริ่มนั้น เต็มไปด้วยความยากลำบาก เพราะท่ามกลางบรรยากาศแห่งความหวาดกลัวของประชาชน และสภาพบ้านเมืองที่ถูกข้าศึกทำลายจนย่อยยับ การที่จะทำให้บ้านเมืองมีเสถียรภาพ เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นให้กลับมาอีกครั้งนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในยามที่บ้านเมืองนั้นเต็มไปด้วยปัญหาภายในที่ซับซ้อนหลายด้าน ประกอบไปด้วย ภาวะสงครามที่ยังไม่สงบสุขอย่างแท้จริง เพราะยังมีศึกภายนอกและศึกภายในที่มาจากทุกภูมิภาค มีการตั้งตนเป็นผู้ใหญ่ในชุมชนต่างๆได้แก่ ชุมชนเจ้าพระฝาง ชุมชนเจ้าเมืองพิษณุโลก ชุมชนเจ้าเมืองพิมาย และชุมชนเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ดังนั้น การที่จะสร้างบ้านเมืองให้เป็นปึกแผ่น มีความจำเป็นต้องปราบปรามผู้นำชุมชนต่างๆเสียก่อน ซึ่งต้องใช้ทรัพย์กำลังและสูญเสียเลือดเนื้อไม่ใช่น้อย และในช่วงนั้นยังมีการขาดแคลนอาหารภายในบ้านเมืองเนื่องจากภาวะสงคราม เพราะราษฎรพากันทิ้งไร่ทิ้งนาในภาวะสงคราม ดังนั้นในยามที่เว้นว่างจากการทำศึกเพื่อกอบกู้เอกราช พระองค์ก็ยังทรงแก้ปัญหาปากท้องของราษฎรและกองทัพไปด้วย โดยการที่ชักจูงราษฎรค่อยๆอพยพเข้าสู่กรุงธนบุรี เพื่อกลับมาเป็นกำลังสำคัญในการสร้างชาติ เหตุผลหนึ่งที่เลือกกรุงธนบุรีนั้น เพราะเดิมเมืองกรุงธนบุรี เป็นชุมชนสำคัญทางด้านเกษตรกรรม และอาชีพหลักของประชาชนคือ การทำสวนผลไม้ หมู่บ้านส่วนใหญ่ที่อยู่ริมแม่น้ำ ปลูกเป็นกระท่อมไม้ไผ่ยกเรือนสูงเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วม โดยลักษณะการทำสวนเมืองธนบุรี ซึ่งเป็นลักษณะแบบยกร่อง เช่นเดียวกับชาวจีนในมณฑลกวางตุ้งและมณฑลกวางสี จึงมีความเป็นไปได้ว่า ชาวจีนตอนใต้ ได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานตามปากน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ต้นสมัยนั้นแล้ว และนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการค้าขายกับชาวต่างชาติในสมัยกรุงธนบุรี หากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สรุปเนื้อหาจากการเรียนรู้ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นไปเพื่อประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และความมั่นคงทางอาณาจักร สร้างความเป็นมิตรไมตรีต่อกัน ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในสมัยกรุงธนบุรี เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงแก่บ้านเมือง ทางด้านเศรษฐกิจและการค้า